กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมรายการ MMD Oat Thailand กันอีกแล้วนะครับผมเหนือด้วยนะครับผมอืมนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม MMD นะฮะแต่ไม่ได้สอนไม่ได้สอนในการใช้นะฮะสอนวิธีทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันหายออกไปจาก map และอีกตัวหนึ่งมันมาหรือแบบสองตัวอยู่ดีๆมาเป็นสี่ตัวเข้าใจไหมครับอ่านะฮะแล้วก็จะมาสอนเรื่องนั้นกันแล้วครับโอเคครับเริ่มเลยนะฮะนี่ครับผมเริ่มแรกครับเราต้องมีโมเดลครับไม่มีโมเดลทำไม่ได้ครับอ่าอย่างเช่นผมจะเอาโมเดลตัวอะไรดีไม่เอาตัวเองอ่ะเอาเป็นเดี๋ยวดูกันคิดก่อนแป๊บนึงเอาตัวอะไรดีเอาตัวอะไรก็ได้เหอะช่างมันนะฮะไปคิดมากมันลากคิดนะฮะอ่าอย่างเช่นเอาตัวนี้เราจะใส่ motion ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเรียกมาสี่สี่ตัวไม่ไม่ไม่นะฮะเดี๋ยวเตรียม motion อะไรให้เรียบร้อยก่อนอยู่ไหนวะไปที่เดสก์ท็อปนะฮะผิดผิดผิด this พี ซี ดิ this computer ไปไหนวะไหนดีเนี่ยอันนี้คือกล่องของผมนะอย่ามายุ่งนะครับใครอยากได้อะไรบอกนะครับอย่างเช่นเราจะเต้นเพลงอะไรดีเต้นเพลงอะไรดีเต้นเพลงอะไรดีเพลงอะไรดีเต้นเพลงอะไรดีเต้นเพลงอะไรดีครับอืมไม่รู้เหมือนกัน motion เยอะอ่ายังไงดีอันนี้มัน sexy love อ่ะอย่างเช่นเอา motion นี้แล้วกันนี่ฮะ motion อ่า double nine นะฮะอย่างเช่นเราเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะเมื่อกี้ยังหาเจออยู่เลยโอเคนี่ครับอย่างเช่นเราเอาอันนี้ใช่ไหมเสร็จปั๊บมาแล้วเสร็จปั๊บเราก็โหลดอีกตัวหนึ่งฮะนะเราโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วใส่ motion เดิมครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นด้านขวานะฮะอย่างเช่นก็ใส่ motion ไปอย่างนั้นแหละนะฮะเสร็จปั๊บตอนแรกๆมันก็จะเป็นอย่างนี้กันใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อความเป็นจริงนะใส่เพลงเข้าไปด้วยนะฮะเข้าไปที่ พี ซี แป๊บไหนดีของฉันอยู่ไหนฮะ Double Nine อันไหนว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะอันนี้โอเคอย่างเช่นเราเต้น Double Nine อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่าสมมติว่าเต้นจบแล้ว แต่ว่าเราอยากให้มีโมโมโมเดลตัวอื่นมาเข้ามาแบบตัวนี้หายไปแล้วมีคนเข้ามาอย่างเงี้ย อ่า เราทำให้ดูนะฮะ เราก็โหลดโมเดลที่เราต้องการทำนะฮะ อย่างเช่นผมจะเลือกนะฮะลินโกนะกันเนาะ ก่อนอื่นนะฮะเขาขอกันมานานแล้วว่าทำไมลินโกเป็นอย่างนี้ ลินโกทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ลินโกฮะต้องปิดเส้นนะถึงจะสวยซะนะฮะ โอเคครับผม นะฮะ แล้วมาเปลี่ยนที่อย่างเช่นมาตรงที่ motion ผมอย่างเงี้ย ตึ๊บ อ่า มาอยู่ที่เดียวกันใช่ไหม แต่ว่ามันแปลกคือทำไมมันต้องอยู่ที่เดียวกัน แล้วเวลาเราเต้นมันอาจจะแปลกเป็นได้นะ เราก็ทำการนี้ครับ ดูตรงนี้ครับ ที่ผมวงไว้นะฮะ เนี่ยวงไว้นะฮะ ให้กดตรงนี้ครับ ปุ๊บ โมเดลเราจะหายไปใช่ไหม แล้วเราก็กด register เลยนะฮะ เสร็จปั๊บ เวลาเราจะเล่นอะไรมันก็จะไม่มาแล้ว มันอยู่ที่ว่าถ้าเรากดกาถูกมาเนี่ย มันจะโผล่มาฮะ อย่างเช่นเราอยากเฟรมที่แปดสิบอย่างเงี้ย เราอยากให้มันโผล่มาเรากดติ๊กถูกฮะ กดติ๊กถูก เฮ้ยพี่ แต่ถ้าติ๊กถูกมันก็ไปทับกับตัวพี่ดิ ถ้านั้นเราก็กด register ไปที่ ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลื่อนไปสักประมาณร้อยหนึ่งแล้วกัน มาร้อยหนึ่งแล้วกดติ๊กถูกของลินโกเสร็จปั๊บมา register เสร็จปั๊บเรามาที่ตัวละครเลนนะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ ให้เลนนั้นหายไปนะฮะ โอเค เสร็จปั๊บ น่ะ เห็นไหม แล้วเรามาลองเล่นดูนะ มาที่คาเมล่าเรามาลองเล่นดู เห็นไหมครับ จะเปลี่ยนร่างทันทีเลยนะครับผม ส่วนอันนี้นี่คือการแบบสลับสลับกันเฉยๆนะฮะ สลับแบบสลับการเต้นอย่างเงี้ย เห็นปะมันจะอยู่ที่ frame rate ของมันครับ มันจะหายตัวยังไงก็อยู่ที่ frame rate ที่เราตั้งไว้นะฮะ อย่างเช่นเราตั้งไว้ร้อยหนึ่งให้ให้ตัวตัวเลนเนี่ยหายไป แล้วก็ไอตัวนี้มา เห็นปะตัวลินโกะมาเสร็จปั๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนถ้าคนที่บอกว่าเฮ้ยพี่อยากให้มันแบบมีโผล่มาอีกสองคน อย่างเช่นมาอยู่ตรงซ้ายอีกอันนึง อยู่ตรงขวาอีกอันนึง ก็แบบให้มันมาโผล่ปึ๊กมาอ่ะฮะ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะลองทำนะฮะ เสร็จปั๊บ อ่า เดี๋ยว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 น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลบลินโกออกก่อนแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้เอาลินออกมาแป๊บนึง เลนเลนเลนกลับมา เลนกลับมา นะฮะ ไปที่คาเมล่าครับ ไปที่ศูนย์ครับ อ่า อย่างเช่น เราจะเพิ่มตัวไหน อ่ะ เพิ่มลินโกอะไรง่ายๆดีนะฮะ ลินโกครับ โผล่มา โผล่มาสิ โผล่มา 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 walking บักยังอ่ะ เอื้อ หลุด โอเค ขอใหม่ โทษทีนะ พอดีมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ ต้องขออภัยและภัยอาขอนะฮะ เดี๋ยวโหลดโมเดลมาให้เรียบร้อยกัน โอเคนะฮะ แล้วใส่ motion ให้กับตัวแต่ละตัวกัน เอา motion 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 ต้องขอเสียเวลานิดหน่อยนะฮะ ซึ่งเครื่องผมแม่งเป็นบักหำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะ ต้องขออภัยและภัยอาขอจริงๆนะฮะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนะฮะท่านผู้ชมครับ โอเค โอเคครับ เสร็จปั๊บ เราก็จะให้มีตัวหนึ่งมาโผล่มาใช่ไหม เราก็ทำการโหลดโมเดลตัวนั้นมาฮะ มาที่ frame rate ศูนย์นะ เพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ frame rate ศูนย์อย่างเช่นเราอยู่เราเราอยู่ที่ frame rate ห้า แต่เราใส่ motion ที่ frame rate ห้า มันก็จะเริ่มเล่นตอนที่ตอนที่อยู่ frame rate ห้านะจริงๆ มันจะเล่นไม่เท่ากัน นะครับ เพราะว่าคนมันชอบพลาดกันตรงนั้นน่ะ เพลงกับเพลงกับการเต้นมันเลยไม่ไม่พร้อมกันฮะ ครับผม ต่อไปก็ใส่ motion นะฮะ ใส่ motion motion นะฮะ เวลาใส่ motion นะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องเราต้องขยับนะฮะ เราต้องขยับ มีขยับแบบอย่างนี้กับ เอ้ย มีขยับแบบกดตรงนี้แล้วขยับออกไปกับการที่เราเซตปุ่มตรงนี้ไว้ให้เราขยับได้อย่างเงี้ย มันมันมัน มันจะสะดวกฮะ จริงๆ มันจะสะดวกฮะ อย่างเช่นเอ้ยผิดอันผิดอัน อันไหนวะ อันไหนวะ ลืม อันไหนวะ อันนี้ปะวะ ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันไหนวะ เอ้า เอ้า หาย เอ้า เอ้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะฮะ หายไปไหนวะ ซูมเข้าแป๊บ ซูมอ่ะ มันหายไปไหนวะ โอเค อยู่ตรงนี้นะฮะ อย่างเช่นเราขยับมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมติดผมผมเอออย่างนั้นแหละ แล้วมามาอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมอ่า เสร็จปั๊บก็ save เสร็จปั๊บเราก็กดก๊อปก็ได้ครับ แล้วก็โหลดโมเดลอีกตัวหนึ่งมา โมเดลตัวอะไรก็ได้นะฮะ อย่างเช่นผมจะโหลดตัว ตัวอะไรก็ได้อะไม่รู้อะ แมวอะกิบปุริยังทำไม่เสร็จเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไหนดี เอาเอาตัวที่ไม่เรื่องมากดีกว่า ถ้าเราไปไปได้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 ดีกัน ตัวที่แบบว่าหาไม่ต้องง่ายไม่ต้องยากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ เอ่อ เอ่ออยู่ไหนวะ มาที่ตัวละคร MMD แล้วกัน โอเคดี อย่างอย่างเช่นเราเรียกเนรุมาแล้วกันนะอากิตะเนรุนะ นะ นะเห็นไหมแล้วเราก็ใส่ motion อืม แล้วเราก็ขยับ ขยับไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกันเลย อ่ะอยู่ตรงนี้ อ่ะแล้วเราก็กด reverse อ่ะก็จะอยู่ตรงนี้ การ reverse คือการที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเท่ากันนะ อ่ะ อย่างเช่น ตอนแรกๆเราไม่อยากให้สองตัวนี้มีอยู่เลยอ่ะ เราก็ไปที่ตัวโมเดลของมันนะฮะ แล้วก็ทำการเอาติ๊กถูกออกนะฮะ ตัวละครมันก็จะหายไป อย่าลืมกด register ด้วยนะครับ ถ้าถ้าลืมกด register นี่คุณจบเลยนะ อย่างเช่นคุณอยากให้มันโผล่มาตอนที่อยู่ frame rate ที่ประมาณสองร้อยกว่าๆนะ อืม อ่า ประมาณห้าร้อยแล้วกัน โอ้ยห้าพัน อ่า ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ช่วงประมาณ ประมาณเนี้ย อยากให้มันโผล่มาก็กดติ๊กปุ๊บ ติ๊ก อ่ะปึ๊ก อ่ะ เห็นไหม มาที่คาเมล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบางอย่างครับ ลืม where where are you where are you <laughs> where are you where are you นะ อ่ะ กดเข้าไปเสร็จปั๊บเล่นครับ อืม นะตอนนี้สองตัวนั้นยังไม่อยู่นะฮะ ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบถึงจะโผล่มาครับ อ่ะ ให้ดู ให้ดูนี่นะ frame rate นะ ดูนะ ประมาณสองร้อย สามร้อย ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบจะโผล่มาดูนะครับ เห็นไหมครับ โผล่มาได้ครับ อ่า นะครับ คนที่ชินหรือทำเป็นแล้วก็จะสบายนะฮะ เพราะว่าอาจจะแบบว่าใช้จนชินแล้วแบบนี้นะฮะ แล้วถ้าเราจะให้แบบว่ามันหายหุบหายหุบแล้วก็พยายามกดติ๊กถูกอย่างนี้เยอะๆนะฮะ ติ๊กถูกติ๊กถูกปล่อยติ๊กถูกติ๊กถูกออกเอาติ๊กถูกเข้าติ๊กถูกออกติ๊กถูกเข้านะ กระตุกกระตุกกระตุกอยู่นั่นแหละกระถูกมันกาถูกเว้ยไม่ใช่กระตุก นะฮะ มันจะโผล่หุบโผล่โผล่โผล่ฮะตึ๊ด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 อ่านะฮะ พยายาม ฝึกไปเรื่อยๆจะทำเป็นเองนะฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย โหสิบเอ็ดนาทีเองให้ตายสีโรบิน ให้ปิ้นสีโรบิโอ นะฮะ โอเคครับ ก็ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ ถามได้ครับ ใต้คลิปชั่นข้างล่างเลยนะฮะ โพสต์มาได้เลยครับว่า ไม่เข้าใจตรงไหน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับ นะฮะ Skype อยู่ข้างล่างนะครับ คุยกันได้นะครับ จะได้สอนใน Skype เลยนะครับ หรือว่าอยากให้สอนลงลงคลิปได้ครับ นะฮะ ก็ณจุดๆนี้นะฮะ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวสอนอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ทำไมเวลาผมจะอัดวิดีโออ่ะทำไมผมอัดไม่ได้อ่ะ แต่ว่าเวลาผมอัดแล้วมันจะ lag มากเลยอ่ะ แล้วจะทำให้คนดูอ่ะ มันบอกว่าเครื่องมึง lag มึงทำอะไรของมึงเนี่ย อะไรประมาณนี้ใช่ไหม ก็วิธีเซฟวิดีโอนะฮะ ไม่ใช่การที่เราจะมานั่งตีตารางและอัดตามนะฮะ ไม่ใช่ครับ เรากดไปที่ตรงนี้ครับ แล้วกดไปที่ เอ วี ไอ นะฮะ มันจะเซฟไฟล์ในการเล่นของเราให้นะครับ วิธีเซฟนะฮะ เราก็จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ อะไรว่าไปนะฮะ คุณก็เซฟเสร็จปั๊บ มันจะมีขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเลือก frame frame rate ที่สามสิบก็จะ frame rate สามสิบก็คือความ lag หรือความใช้นะฮะ ความละเอียดนะฮะ ผมก็ชอบตรงเอาหกสิบนะ คุณเล่นถึงไหน เล่นถึงประมาณ double nine มันประมาณ เก้าพัน กว่าๆจำได้ แต่ปั๊บ อันนี้เสียงแวร์เสียงเพลงเนี่ย คุณจะเอาไหม เวลาจบเนี่ยมันจะจบตามเพลง คือถ้าเพลงจบ ไอ้ที่เราอัดอยู่เนี่ยจบไปเลย เสร็จปั๊บ เป็นผมผมไม่เอานะ เพราะว่าเวลาจะจบอาจจะมีโฆษณาอะไรขึ้นมาตัวหนังสือใช่ไหมอ่า แล้วคุณก็เซฟไปเสร็จปั๊บมันวิดีโอก็ขึ้นมาโอเค ส่วนไอ้ข้างล่างนี้ผมยังไม่รู้นะมันคืออะไรนะฮะ ยังไม่ได้ค้นหาเลยนะฮะ มันคืออาจจะเป็นไฟล์ก็ได้นะ ไม่รู้อะนะฮะ ก็กดเซฟโอเคไปนะฮะ แต่ผมไม่โอเคนะฮะ แค่มาสอนเฉยๆนะฮะผม ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลา สิบสามนาที สิบหก วินาทีนะฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ สิบเก้าแล้ว ยี่สิบ แล้วอ่ะ นะครับผม นะฮะ ก็การสอนมันก็มีแค่นี้นะฮะ ผม ก็การทำหายทำตัวมาปุ๊บเย็บปั๊บ หรือว่าจะทำบางคนมันชอบทำอย่างนี้เว้ย ผมเห็นบ่อยมากเลยนะ บางคลิปอะเฮ้ย อย่างเช่น เฮ้ย จะให้ตัวนี้มันหายไป มึง มึงหายแบบเลือกลากไปปุ๊บ มึงหายเลย เข้าใจไหม ผมเคยเจอนะ คลิปบางคลิปอะแปลกนะ <laughs> ทำได้ไงวะ นะฮะ โอเคนะครับ
Number nine.
นะฮะ เวลาคนจะทำนะฮะ มันจะชอบทำแบบว่าภาพหายออกไปเสร็จปั๊บตัวละครมาปึ้งแล้วเวลามา มาคัดช็อตที่มาตรงนี้เลยนะฮะ เวลาตัวละครมานะฮะ คนชอบทำอย่างนั้นนะ เพราะมันจะเป็นภาพสวยนะฮะ หรือว่าเวลาเราจะเปลี่ยนหน้าตาอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับผม ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับผม ก็การสอนก็มีแค่นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับผมนะฮะ ก็แฟนเพจของผมมีแล้วนะฮะ มีตั้งนานแล้วด้วยนะฮะ แต่ยังไม่มีคนกดไลค์นะฮะ กรุณากดไลค์นะฮะ ช่วยกดไลค์กันหน่อยนะฮะ เพจมันเพิ่งสร้างได้ไม่กี่ไม่ถึงเดือนกว่าๆเองนะฮะ หรือว่าปีกว่านะฮะ แต่ปั๊บนะฮะ ใครอยากเป็นเพื่อนของผมนะฮะ ก็มันมันมีอยู่ด้านล่างแหละเนอะ ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดผลงานของผมนะฮะ อยากติดตามผลงานของผมนะ กดกรุณากด Subscribe ด้านล่างสีแดงรูปวิดีโอด้วยนะฮะ จะเขียนว่า Subscribe ตัวสีแดงนะ ใกล้ๆวิดีใกล้ๆมัดคอร์ดตัวรูปนะฮะ ครับผม เผื่อใครไม่รู้ว่าบอกไว้ก่อนไง <laughs> นะครับ ชอบก็กดไลค์ Subscribe นะครับ พูดกี่รอบแล้วนะไอ้อย่างนี้เนี่ยฮะ ฮะ โอเคนะฮะ ก็จากลากันแค่นี้ฮะ ใครไม่เข้าใจก็ถามกันได้นะฮะ เออ อันเนี้ยกูก็ถามตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็รู้ เดี๋ยวเขาก็พูดแล้วก็พูดอะไรนะกันนะกันหนาไปได้แล้ว ประมาณนั้นนะครับผม ก็ขอแค่นี้แล้วสวัสดีครับ เออ ลืมไป เดี๋ยวที่ request กันไว้นะครับ Request อะวันที่ช่วงวันที่ยี่ประมาณ ประมาณวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะฮะประมาณวันศุกร์แหละจะมี stream นะฮะช่วงตอน ประมาณตอนเที่ยงจะมี stream นะฮะ stream สดนะฮะขอให้ทุกคนมาดูกันด้วยนะครับเพราะว่าผม stream สดเมื่อวันที่สิบเก้านะฮะไม่มีใครมาเลยครับ เลิก stream เลยครับ นะฮะถ้าแต่ถ้าวันวันศุกร์เนี้ยไม่มีใครมาจริงๆก็จะอัดคลิปนะจะไม่ stream สดนะครับผม นะฮะก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ